สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ หลังจาก เที่ยวพักผ่อนวันหยุดนะครับ ก็ได้เวลาเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว อุณหภูมิ ขนาดในรถตอนนี้ก็ สามสิบสองจุดสี่ นะ ทั้งๆที่ความเย็นที่ออกจากช่องลมมานี่ก็ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ก็เตรียมตัวเข้าบ้านแล้ว ตอนนี้เราเราใช้วิธีวัดแบบนี้นะฮะ วัดแบบนี้ นะฮะก็ ปลายอยู่ข้างนอกนะปลายอยู่ข้างนอก ไม่ได้แย่อะไรแล้วนะ ก็เน้นแอร์เย็น ระบบคันนี้ เป็นเครื่อง J นะครับ เครื่อง J นะฮะ เครื่อง J แล้วก็ คอมเป็น สิบ พี เอ สิบเจ็ด นะฮะ สิบ พี เอ สิบเจ็ด แผงก็เป็นแผงเดิมๆของ Volvo นะฮะ แผง ติดรถมานะฮะ แล้วก็ คันนี้ตั้งแต่อยู่อยู่อัน กับผมมาเนี่ย ก็มีการ ล้างระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม นะ คันนี้ใช้มาสิบปีละ ใช้มาสิบปีละ ล้างระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์ ตั้งแต่ได้มาใหม่ๆนะ แอร์ตัดนะฮะ ตอนนี้ แอร์ตัด แอร์ทำงานละ ได้มาใหม่ๆก็จัดการเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนไดเออร์ แต่คันนี้เปลี่ยนไดเออร์ทุก เอ่อ เอาง่ายๆว่า สองปีเนาะ สองปีเปลี่ยนไดเออร์ครั้งหนึ่ง สองปีเปลี่ยนไดเออร์ครั้งหนึ่ง คอมก็ใช้งานต่อเนื่องยาวนานมาเลยนะฮะ แล้วก็ ยุคแรกๆก็ใช้น้ำยาแอร์ทั่วไปนะฮะ ผมต้องเล่าตรงนี้นิดหนึ่ง ใช้น้ำยาแอร์ทั่วไปก็เป็นที่มีขายในท้องตลาด แต่หลังจากเรา ลองน้ำยาแอร์เคลียร์นะฮะ อ่า ลองน้ำยาแอร์เคลียร์แล้วก็น้ำมันคอมคุณภาพดี ความเย็นก็อย่างที่เห็นนะฮะ เดินเบาก็ เร่งสุดก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ หนึ่ง สอง องศานะฮะ ลบศูนย์ ลบหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าสร้างความเย็นในรถได้แบบสบายๆนะฮะ นะ สร้างความเย็นได้แบบสบายๆ แอร์ก็ตัดต่อเป็นปกติทุกอย่างนะฮะ ถือว่าสร้างความเย็นได้ นะครับ เนี่ยนี่ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตู้ตัวนี้ก็เป็นตู้เดิมๆนะฮะ ตู้เดิมๆ อ่ะ เดี๋ยวลองถอยรถเข้าแล้วเดี๋ยว มาเปิด ฝากระโปรงดูนะฮะ เผื่อหลายท่านถามมาจะได้เอาเป็นแนวในการซ่อมนะครับ รถตัวนี้เป็นรถที่วางเครื่องมานะฮะ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ ครับผม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอารถเข้าบ้านก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เดินเบานะฮะ เดินเบา อ่ะ หลังจากดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่า ตัวนี้เป็นแผงแบบท่อกลมนะฮะ แผงแบบท่อกลม นะ ตอนที่ได้มาเราก็มาเปลี่ยนระบบสายเป็นสายแบบเทฟลอนนะครับ ที่รองรับน้ำยาแอร์ หนึ่งสาม ซี เอ เพราะว่าสายสายกลางเนี่ย รับภาระหนักนะฮะ รับภาระหนักเลย พัดลมตัวหน้านี้ก็ ต่อเข้าระบบ Pressure Switch นะฮะ ถ้าความร้อนขึ้นถึงทำช่วย ไม่ได้ทำงานพร้อมคอมแอร์ แบบทั่วไปนะฮะ คือจะมี Pressure Switch อย่าให้ดู อ่า นี่ Pressure Switch นะฮะ จะเห็นละ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือ Pressure Switch ก็ ใส่เพิ่มเข้าไปนะฮะ ตัวนี้ก็เลือกใช้ไดเออร์แบบ ห้าทับสิบหก นะ ห้าทับสิบหก แบบอลูมิเนียม นะฮะ ทั่วไปก็ใช้ไดเออร์เหล็กกันเนาะ ตัวนี้เราใช้ ห้าทับสิบหก แบบอลูมิเนียม ลูกใหญ่ ก็ กรองความชื้นได้เต็มที่นะฮะ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมด้วยเนาะ ถือว่าปลอดสนิมละนะฮะ ปลอดสนิม ระบบก็ยังสะอาดนะฮะ ก็ นะ ดับเครื่องละ น้ำยากำลังคลายตัว นะฮะ ก็ คอมก็เป็นตัว ติดเครื่องนะฮะ สิบ พี เอ สิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้ สิบ พี เอ สิบเจ็ด อ่า อ่า ตัวนี้นะฮะ โอเค โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ขอโทษครับ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบ อ่ะ เบอร์ยี่สิบครับ นะฮะ จำผิดไปนิดนึง เบอร์ยี่สิบครับตัวนี้ สิบ พี เอ ยี่สิบ นะ สิบ พี เอ ยี่สิบ จำได้ว่า สิบ ยี่สิบ เอ อ่า สิบ พี เอ ยี่สิบ เอ นะฮะ ก็ใช้พัดลมตัวของเครื่องยนต์อยู่นะฮะ โทษนะฮะ ใช้พัดลมตัวของเครื่องยนต์ นะฮะ ไม่ได้ใช้พัดลมไฟฟ้า นะฮะ ตู้ก็เป็นตู้เดิม นะฮะ ก็ เป็นการ เล่า สู่กันฟังนะครับ หลายท่านถามว่า ทำไมรถช่าง มันเย็นขนาดนี้ บอกว่า คอมที่วางรถเครื่อง J นะ หรือว่ารถที่วางเครื่อง J เนี่ย ต้องต้องเล่าตรงนี้นิดนึงนะฮะ หลายท่านทำแอร์แล้วมันไม่จบ ก็คือเรานึกสภาพว่าเครื่องยนต์อย่างรถวอลโว่เงี้ย เครื่องยนต์มันเสีย เรายกเครื่องยนต์เก่าออก แล้วเราก็วางเครื่อง J เข้าไป แต่ช่างหลายคนเนี่ยเวลารับวางเครื่องจะห้าหมื่นแปดหมื่น จะเป็นแสนก็แล้วแต่ wiring สายไฟติดแก๊สอะไรด้วยก็แล้วแต่ คือบางครั้งเนี่ย ไม่ได้คุยเรื่องระบบแอร์ฉะนั้นคือพอวางเครื่องเสร็จก็จะ ไปให้ช่างแอร์ทำหัวสายน้ำยาให้สองสายแล้วก็แว็กเติมน้ำยา บางทีไดเออร์ก็ของเดิมฉะนั้นคือน้ำมันคอมที่อยู่ในแผงแอร์ด้านหน้ารถเนี่ย นะครับอยู่ในแผงแอร์ด้านหน้ารถมันก็เป็นน้ำมันของ เครื่องวอลโว่ของคอมวอลโว่ลูกเดิม ที่ติดรถมา ในตู้แอร์นะฮะก็จะเป็นน้ำมันคอม ที่ติด คอมแอร์ลูกแรกมา พอเราเปลี่ยนเครื่อง น้ำมันคอมที่อยู่ในคอมติดจากญี่ปุ่นมาส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็มีน้ำมันคอมเก่าที่ค้างในระบบส่วนหนึ่งแล้วก็มีน้ำมันคอมที่ช่างเติมเข้าไปอีกส่วนหนึ่งมันก็จะกลายเป็นน้ำมันสามส่วนนะฮะสามส่วนซึ่ง มันผ่านการใช้งานมาแต่ละช่วงเวลานะฮะมันก็ไม่ยอมเข้ากันพอไม่ยอมเข้ากันปุ๊บ พอเราใช้งานไปสักพักมันก็จะมีปัญหา คือคอมจะเสียฉะนั้นคือรถที่วางเครื่อง J มาเนี่ย นะฮะไม่ว่าจะ รุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าวาง J ส่วนใหญ่คอมจะเสียในระยะเวลาอันใกล้ นะฮะ